My gosh. Oh my god.
แต่ที่เข้าเรียนซูมนะคะอย่าลืมพิมพ์เลขที่ให้เราซื้อนะครับ
My gosh. My gosh. Oh my god.
ลูกเข้าเรียนแล้วนะเอาหนังสือมานะครับเราเข้าเรียนนะครับ เก็บไว้นะ ผมไม่ได้เก็บไว้เก็บไว้ดี ผมไม่ของใครอ่ะเก็บไว้ลูก เก็บไว้นะ หน้าที่80นะครับทุกคนเปิดหนังสือหน้าที่80
80 80
ทุกคน วันนี้เรามา เรียนบทที่7นะต่อไปนะเราทบทวนก่อนทบทวนคำศัพท์ แป๊บนึงใจเย็นๆก่อน โอเคคำแรกคำแรกต้นไม้อ่านว่ายังไง เก่งมากอ่านว่าสู้ ต่อไปแม่น้ำอ่านว่ายังไง ใช่ถูกต้องอ่านว่าเขือนะครับ โอเคคำต่อไปท้องฟ้า ถูกต้องอ่านว่าเทียน โอเคต่อไปแม่อ่านว่ายังไง ใช่อ่านว่าหยุนหยุน ต่อไป คำต่อไปหญ้าอ่านว่ายังไง เฉาเก่งมากลูกอ่านชัดเจนมากอ่านว่าเฉา เฉา โอเคคำต่อไปนะครับ
ซาน
ภูเขาอ่านว่าชัน
ซาน ซาน
ชัน
ซาน
ชัดเจนมาก ต่อไปนะครับ ดวงอาทิตย์อ่านว่ายังไง ถูกต้องนะครับ太阳
เออ
太阳โอเคคำต่อไปดอกไม้อ่านว่ายังไง
ระเบิด
ใช่อ่านว่า花วา โอเคต่อไปทะเลอ่านว่ายังไง อะไรนะ หาย หาย คำสุดท้ายโค้งอ่านว่ายังไง อ่านว่าวัน วัน โอเคทุกคนจำได้ทุกข้อใช่ไหม
อยากให้ห้องเรียนมี A กับ B จะได้สลับ
จำได้ โอเคต่อไปนะคะเรามาเปิดหนังสือหน้านี้นะครับ
ที่
84
84นะหน้าที่เราซื้อเปิดอยู่หน้า84
โอเคเรามาดูนะครับทุกคนเอาใช้ดินสอดีกว่าถ้าเขียนผิดเราแก้ไขได้นะ ก็ได้ปากกาก็ได้ดินสอก็ได้
เขียนให้แผล
ได้ได้ โอเคคำแรกทุกคนอ่านอีกรอบหนึ่งท้องฟ้าอ่านว่าอย่างไร ใช่เทียน เทียนเขียนพินยิงไว้ พยัญชนะเธอแล้วก็สระเยียนนะ
ทำเร็ว
อะไรนะ
เร็ว ผมทำเสร็จแล้ว ผมกรันเสร็จแล้วมีใครอยากรู้คำตอบไหม เพราะมันง่ายมาก
โอเคคำต่อไปแม่น้ำทุกคนแม่น้ำอ่านว่ายังไง
หน้าที่เท่าไหร่นะหน้าที่เท่าไหร่
เหอลูกเสียงที่สอง
ที่ 84
เหอ เหอ โอเคเหอ โอเคเขียนไว้นะครับ พยัญชนะเหอ หรือว่าโคเขียนเร็วขนาดนี้ทำไมลูก
แป้งแป้งแป้ง
จะอ่านรู้จักพินยิงไหมอ่านได้พินยิงไหม อ่านได้ใช่ไหม
รู้จักอินหนูรู้จัก
โอเคคำต่อไปนะครับทะเลอ่านว่ายังไงลูกทะเล เก่งมากฉลาดมากทุกคนอ่านว่าหาย หาย คำต่อไปคืออะไรลูก หยิงถูกต้องแม่ ก็แม่อ่านว่าหยิงหยิง หยิง
แล้วอะค่ะ
พวกเขาอ่ะต่อมาพวกเขา
ชาน
อ่านว่าอะไร 山
ชาน
อ่า山山
ทับหนึ่ง ม้าทับสอง
ต่อไปนะครับ山
ผมเป็นคนชอบเขียน
ดูสิ ไอ้เขียนยังไงตัววายอยู่แบบไหน ตัววายอยู่แบบไหน
โอเคคำต่อไป ที่ไหนไม่ใช่หมีแพนด้าลูก草
ค่ะ
อ่าถูกต้อง草草草เดี๋ยวนะ รีบทำไมรอแป๊บนึง ต่อไปนะ หมีแพนด้าว่าอย่างไร ถูกต้องนะครับ熊猫อ่ะ熊猫熊猫อ่ะที่เราที่ของเราจริงๆแล้วนะตอนนี้เราจะเขียนให้ 熊อ่า
ว่า มันก็เป็นชื่อตัวเอง
ต้องมีเสียงที่หนึ่งนะตอนนี้ต้องมีเสียงที่หนึ่ง ห้องอะไร ห้องแปลว่าแมวถูกต้อง熊แปลว่าอะไร ใช่熊แปลว่าหมีแปลว่าหมี
ฉันรู้คำตอบฉันจะผิดหรือถูกฉันก็ถูกอยู่ดี
แมวแปลอะไร
หัว
โอเคต่อไปต้นไม้อ่านว่าอย่างไร ลูกชัดเจนมากอ่านว่า树อ่า树ลูกเป็นมาก เลขที่เท่าไหร่34
แอบเห็นซอมบี้เพื่อนอะ
พัชรพลใช่ไหม อ่านด้วยชัดเจนแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเก่งมากลูก
อะไรอะไรเพื่อนเพื่อนคืออะไร
เดี๋ยวนะ นี้
ต่อไปละต่อไปลูก 太阳อ่า太阳
นะ
ต่อไป花อ่าถูกต้อง花花花แปลว่าดอกไม้นะครับ
เขียนอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลุงตู่บวกลิซ่าอุยตายแหละ
โอเคเขียนเสร็จแล้วใช่ไหม
ลิตู่ เป็นคนแบบนี้ นายต้องเขียนว่า
เขียนเสร็จแล้วนะคะเราคำต่อไป
นายต้องเขียนว่า ลุงซ่า <laughs> นายต้องเขียนว่าลุงซ่า
เอาไปยัง อะไรอ่ะ ปลาวาฬแรกใช่ไหม
ไม่ต้องเขียนลุงซ่าไม่ใช่ลิตู่
ยังไม่รู้จักเหรอใช่ไหม
ไม่ต้องเขียนว่าลุง
โอเคต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหัดนะครับ เรามาทำแบบฝึกหัดนะครับ
โอเค
ระหว่างประโยคอย่างนี้เรา ก็เลือกรูปภาพที่ถูกต้องนะครับ
โอ้ยอันนี้ผมตอบเพื่อเลยได้ไหมเนี่ยผมตอบเสร็จหมดแล้ว
เข้าใจไหม แล้วเราก็อ่านก่อนแล้วก็เลือก
ผมตอบเสร็จหมดแล้วผมรู้คำตอบ
ที่ตรงกับประโยคนะครับ
ข้อที่หนึ่งตอบจริงข้อที่สาม
ประโยคที่หนึ่งอ่านได้ไหมลองอ่านดู ลองอ่านพิงดูให้ ลองดูลองอ่านดูลูก
หงหงเตอร์หยูหงหงเตอร์หยู
อ่า อีกรอบหนึ่ง
หงหงเตอร์หยู
红红的鱼红红的鱼
หงหงเตอร์หยู
ทุกคนลงตามหน่อยแปลว่าอะไร
ปลา สีแดงแดงอ่ะปลาหยูอะปลา
ไม่ใช่ 红红的鱼红红คืออะไรคิดหน่อย红红
แดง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 ปลาแดงแดงอ่ะ
ถูกต้องสีแดงแดง
แดงอ่ะ
红红的鱼红สีแดงนะรุ่นเลขที่เท่าไหร่
หนูก็ตอบ เออ
41ใช่ไหม
ตอบก่อนเพื่อนด้วยซ้
ลูกเชื่อหรือว่าอะไร ลูกเชื่อหรือว่าอะไรเลขที่41ชื่ออะไร
ำงอนหลายคืนแล้วไม่พูดแล้ว
ปลาใช่ไหมปลา
ไม่บอกคำตอบแล้ว
เราจะหาไม่เป็นนะครับ โอเค红红的鱼แปลว่าอะไรทุกคน สีแดงแดงอะไร
แดงปลาปลาแดงแดงอ่ะปลาแดงแดงปลาแดงแดง
ปลาสีแดงแดงนะถูกต้อง鱼鱼แปลว่าปลาทุกคนอ่านตาม 老师鱼
รู้ หยี
鱼
ปลาจูจูอ่ะ
ออกเสียงค่อนข้างยากใช่ไหม ยากไหมลูก
หยี
เพราะว่าภาษาไทยไม่มีเสียง鱼ใช่ไหม ต่อไปนะต่อไปประโยคที่สองทุกคนลองอ่านดู
白白的兔子
白白的兔子
白白的兔子กระต่ายสีขาวขาว
白白的兔子แปลว่าอะไร
กระต่ายสีขาวขาว
ถูกต้องกระต่ายสีขาวขาวเราเลือกข้อ D นะครับ
เดี๋ยวนะที่หลองซื้อพูดตามหนูหรือเปล่า
ตั้ง
โอเค
ตั้ง
ประโยคที่สามนะครับ ทุกคนลองอ่านดู
ผังผังเตอเสี่ยวเม่า
เลือกข้อไหนรู้ไหม
หนูรู้
เลือกข้อไหน
ผังผังเตอเสี่ยวเม่าข้อเอ
ใช่เลือกข้อ A แล้วแปลให้ 老师胖胖的熊猫แปลว่าอะไร你看到อย่างไร อ้วนอ้วน胖胖的แปลว่าอ้วนอ้วนเมื่อกี้ใครตอบ
ไม่เข้าใจเลย
ลูกเลขที่เท่าไหร่ เลขที่9เก่งมาก นะคะใช่ไหมครับ โอเค胖胖的熊猫แปลว่าหมีแพนด้าอ้วนๆนะครับ โอเคต่อไปนะคะข้อที่สี่
绿绿的草
ใหญ่
เก่งมาก
绿绿的草
พัด
หญ้าสีเขียวๆเราอ่านชัดเจนหน่อย绿绿的草
F ตอบ F 绿绿的ขาว
绿绿的草
绿绿的ขาวตอบ
โอเคถูกต้องแล้วก็ข้อ
S
F นะครับ
เอาหนูตอบก่อนเลยสิ
ต่อไปข้อที่ห้า
พัดใหญ่
อะไร
เก่งมากลูก弯弯的河
แค่ เขียน
แปลว่า
แบบภาษาไทยอ่ะ
อืม
ถูกต้องแม่น้ำโค้งๆนะครับ河แปลว่า
แม่น้ำโค้งๆตอบ E
ฮะ
ตอบ E ข้อ
อะไร
ฉันหัน
ห้าตอบ E
ต้อง弯弯的แปลว่า
แกทำ
ถูกต้องข้อ E นะครับ
เขียน เขียนตามคำบอกของภาษาไทยของ
เก่งมากทุกคน
คุณครูภาษาไทยยัง
โอเคข้อสุดท้ายเลือกอะไร
เออเออไม่รู้ดิจำไม่ได้
เลือกข้อ E ใช่ไหมข้อ B
E อยู่แล้ว
อ่านว่าอย่างไรลูก
ยังไงแกเปิดดูดิ
เขา
เก่งมากนะ
เขาเขาเตอชาน
高高的山
ครูเขาจะมาบอกหรือว่าเราต้องให้แบบว่าผู้ปกครองบอกแล้วเราก็เขียน
山แปลว่า
รู้สิเพื่อนฉันเขียนแบบมั่ว
ภูเขา 高高的แปลว่า ใช่สูงสูงนะโอเค เรียบร้อยแล้วต่อไป
ๆเออเก็บแล้วอ่ะอันเนี้ย
เพื่อ ใจ
อันนี้ทำเสร็จแล้ว
เฮ้ย
หน้าที่ 86นะครับหน้าที่86
ข้ออันนั้นตอบอะไรอ่ะ
ฉันทำก่อนเราซื้อตั้งนานแล้วด้วยซ้ำไป
โอเคเรามาอ่านข้อความนี้แล้วก็ ลงเส้นจากคู่ตามหรือหา
หนูอ่านเข้าใจ
โอเคทุกคนเรามาอ่านด้วยกันนะครับ
ครับ
เข้าใจ
ประโยคที่หนึ่งเรา是อ่านให้ทุกคนนะ
อะไร
ไม่ได้เขียน
อ่านได้ยิน
那林和妹妹画画
ฮวนฮวน
ไม่
老师อธิบายให้ทุกคน妹妹妹妹คือใคร
ไม่เหมยคือน้องสาว
ถูกต้องลูก 妹妹แปลว่าน้องสาวใช่ไหม
เก่งค่ะ
ลูกเลขที่เท่าไหร่เอ่ย
โอ้ โห
พัดใหญ่
20
อะไร
ไอภาษาจีนในตรงนั้นมาตอบว่าอะไรนะไม่ได้ดูเลย
妹妹แปลว่าน้องสาวแล้ว
ไอ้ข้อเมื่อกี้เหรอ
画画แปลว่าอะไร
ไอที่มันมี
แปด
画画
A B C อะไรน่ะ
ข้อ ข้อ ข้อเออหน้าที่ 85นะ
画画คือทำอะไร
ข้อหนึ่งตอบ C
ไอตรงข้อ
วาดรูป
ข้อสองตอบ D ข้อ
16อ่ะ
画画แปลว่าวาดรูปนะครับ
สามตอบ A ข้อสี่ตอบ F
วาดรูป
ข้อห้าตอบ E ข้อหก
โอเคเรามาดูนะครับ那林画了
หน้าที่เท่าไหร่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาขออีกรอบขออีกรอบ
高高的树那林เขาว่าอะไร
หน้า
高高的树แปลว่าอะไร
我乐高高的水水蛇蛇蛇蛇
อะไรนะ
อาร์ต
เมื่อกี้ใครตอบ
ขอข้อ2 4 6หน่อยหน้า 85
เมื่อกี้ใครตอบต้นไม้สูงสูง
我乐
ไม่ทัน
ถูกต้องเก่งมากลูก高高的
我乐เรียน
ใช่มันจะมีอยู่แค่นี้เนี่ย
树ที่20ใช่ไหม
โอ้
เมื่อกี้เอา
高高的树แปลว่าต้นไม้สูงสูงนะคะ
ตอบ
จำได้ไหมทุกคน
ครับ
จำไม่ได้เหรอ
ข้อหนึ่งตอบอะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทบทวนนะ
ห้อง ห้อง
高高的树แปลว่าต้นไม้สูงสูงนะครับ
ยา
โอเคประโยคต่อไป妹妹画了绿绿的草
อะไร ว่า
น้องสาว
ที่รีบเปิดเช้า
ว่า
ค่ะ
หญ้าสีเขียวเขียวถูกต้อง草绿绿的草แปลว่าหญ้าสีเขียวเขียวนะครับเราโยงเส้นจับคู่น้องสาวกับหญ้าสีเขียวเขียวนะ
ครับผมรู้
โยงเส้นจับคู่妹妹กับ绿绿的草
อะไรเกิดอะไรขึ้น
แต่หรือยัง
หน้า85 ข้อสอง
ต่อไปทุกคนลองอ่านให้老师ลองอ่านให้
ตอบสี่หก
อะไรเกิดผมทำ
หน้า 85
ตอบไม่
ข้อหนึ่งตอบอะไร
เขาจะตายแล้วคือผมกัน
เก่งมากลูก
ข้อหนึ่งตอบจีเว้ยข้อสอง
那林画了弯弯的河
ตอบ ข้อ เดี๋ยวฉันบอกก่อน
แปลว่าอะไร
เพื่อนที่ไม่รู้อะไรเลยฉันบอก
พิมพ์บอกก็ได้นะ
ถูกต้อง
ฉันเลือก
หน้าลิงว่า
ละ
อะไรวะตัวตรงสองดู
แม่น้ำโขงโขงนะครับ เราก็โยงเส้นจับคู่นะครับ
โอเคข้อหนึ่งซี
โอเคต่อไปนะครับลูกก็ลงอ่านดู
ข้อสองดีโอเค
ต่อไป
สองดี ดี ไปสาม
ถามประโยคถามประโยค
ข้อสี่เอฟ
ไม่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 
ข้อห้าเอฟ
โอเครู้หมดแล้วว่าทำไง
ถูกต้องครับ
อะไรวะกลัวตอนทำ
妹妹画了红红的花。妹妹画了红红的花
ให้มันเขียนต่อเหรอคือมันให้เขียนต่อเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่ น้องสาวว่าดอกไม้สีแดงๆนะครับ花แปลว่าดอกไม้ใช่ไหม红红的แปลว่าสีแดงๆนะครับ
ใช่
เรารู้สึกว่าเหล่านี้ไม่ยากนะคำเหล่านี้ไม่ยากใช่ไหม
หังหัง เสียงน่าเกลียดมาก
ต่อไปนะคะทุกคน ทุกคนอ่านให้เราซื้อ
หนูอ่านว่าแต่บางทีหนูอ่านเสียงผิดอ่ะ
ไม่เจอ
อยากคุยกับเพื่อนแล้วอ่ะ
啊，土豆，
อืม
那林画了胖胖的熊猫。
อ๋อ
胖胖的
เขียนจบบทนี้แล้วด้วยซ้
อ่าถูกต้อง胖胖的แปลว่าตัวอ้วนๆนะครับ熊猫อ่าหมีแพนด้าเรา用เส้นจับคู่นะ
ำใครรู้บ้างไหมอ่ะว่าหนูอ่ะเขียนเสร็จหมดแล้วอ่ะหนูเขียนจบบทนี้แล้วอ่ะ
แมว โอ้
หนูเขียนจบบทนี้แล้ว แต่หนูต้องทนเรียนเหรอ
เรียนภาษาอะไร ภาษาไทยเหรอ
อ่าฮะ
โอเคประโยคสุดท้ายนะทุกคน
ครับ ประโยคสุดท้าย
ประโยคสุดท้าย
ไม่เมย ไม่เมย
妹妹画了
ว่าเหลอไป
白白的兔子อ่าใช่ไหม白白的兔子กระต่ายสีขาวๆนะครับ
ง่ายมาก
อะไร
หน้าต่อไปให้ระบายสีหรือเปล่าคะเราซื้อ
ง่าย ง่ายมากใช่ไหมลูก
เป็นสีอยู่อะค่ะหน้าต่อไปอะค่ะ 87
ยากตรงไหนอ่ะ ง่ายมากเลย
87ให้ระบายสีอะ
เราจะรู้ไหมว่าสีอะไร รู้สิ
ทำไมจะหมดเวลาแล้วล่ะ
นะ
เราซื้อ หน้าต่อไปนี้ให้ระบายสีอะ หน้า 87อะ
เวลาหนู
โอเค งั้นเรา是เช็คชื่อก่อนนะคะเช็คชื่อที่ซูมก่อน
โอเค
เลขที่14โอ้ย18หนู14
ทุกคนพิมพ์เลขที่ให้老师นะครับ
อู้ แล้วครับพี่ต่อ
พิมพ์เลย
อู้สีอะไรวะ
เราซื้อต้องไปอ่านด้วยนะ
เราซื้อต้องอ่านด้วย
ถ้าไม่อ่านล่ะ
ถ้าไม่อ่านก็ถูกดิ
โอ้หมดเวลาจนได้
น่ายังไม่ได้พิมพ์เลยอ่ะเดี๋ยวดู
รีบ
เลข
โอ้เซ็งอะหมดเวลาก่อนอดคุยกับเพื่อนในห้อง
รีบพิมพ์รีบพิมพ์รีบพิมพ์พิมพ์แบบไม่ต้องพิมพ์แบบ
มันมีวิชามันมีวิชา
คุยอะไรกันนะลูกอ่ะ
พิมพ์เร็ว
ถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ให้ผู้ปกครองดูโอเคไหม ได้ไหม
โอเค เราชื่อจะได้คุยกับเพื่อนไหมในห้อง
คุยอะไรกันนะ
นะ
ฮะ
ตอนนี้เราซื้อถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ให้ผู้ปกครองฉันดูโอเคไหม
โอเค
มาเรียนหรือว่ามาคุยกับเพื่อนอ่ะมาเล่นใช่ไหม
หนูก็มาเรียนนะหนูทำแล้วด้วย
ทำเสร็จแล้วนะ
ไปที่หน้าลูกทุกคนไปที่หน้ายังไม่ได้เลิกเรียน
ตอนนี้เซ็นเซอร์ตายอยู่
ไปที่หน้าไปที่หน้าเติม
เดี๋ยวเราจะได้ เยอะจังวะ
ทำหน้าไหนอีกไหมนอกจากหน้า84นะคะ จะได้ทำให้มันแล้วๆเลย
ทำถึงหน้า
หน้าไหน
162
หน้าอะไรนะ
ได้ส่ง ข้อสอง
162
84ต้องทำ
อ่านเอา
พูดอะไรกันวะไม่รู้เรื่องพิมพ์มาก็ได้
หน้า8แล้วเหรอ
คุณครูยังไม่บอก ค่ะก็มัวแต่วิ่งหรือไอ้ก็มัวแต่พูดบ้างในคือ
โอเค 老师เช็ค ทุกคนจำฟังหน่อย老师เช็คเลขที่14เลขที่5เลขที่ 33 เลขที่23 เลขที่7เลขที่ 2เลขที่30เลขที่ 12
12จากที่ 12มา ใช่ไหม หน้านี้ หน้าที่ 92
โอเคเรายังมีเวลานะคะเรากลับไปเรียนต่อไปนะครับกลับไปที่หน้าลูกอย่าทำให้เราสโมโห
ใครเอามือมาบายบายอะเหรอซื้อ
เมื่อกี้ใครไม่บ่ายว่ามือใคร
ไม่รู้ เดี๋ยวไม่ไปอย่างเงี้ยไม่ไปอย่างเงี้ย
ได้แล้ว เมื่อกี้อยู่ดีๆก็ค้าง
ไปที่นั่นได้ยินไหม
ยาลงมา
ขีดเส้นของเราซื้อกับเรามันไม่เหมือนกันนะ ทำไมเส้นเราซื้อมันอันนึงขีดไปอันนึง
ที่หน้า 85ตอบอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ
ต่อไปนะเรามาทบทวนนะยังเหลือเวลาอยู่
อู้ แต่ไม่รู้ว่า
โอเคนะครับทุกคนเรามาทบทวนบทสนทนา
เดี๋ยวเราไปเต็มประบุญ
หน้าที่ 82 หน้าที่ 82老师พาทุกคนนะคะอ่านอีกรอบหนึ่งแล้วต่อไปนะคะ老师จะมาถามทีละคนนะ
ว่ายังเหลือเวลาอยู่
ทีละคนนะ ใครอ่านไม่ได้ไม่ให้เลิก้เรียนนะ
โอ ว่าแม่น้ำ
พยายาม
ร้องว่าภูเขาสูงสูง
มาประโยคที่หนึ่งนะคะทุกคนอ่านตาม老师我画了蓝蓝的天
ว
หัว
เลย
หลัง
แปลว่าอะไร ฉัน
สารสีฟ้า
แปลว่าท้องฟ้าสีฟ้าฟ้าใช่ไหม โอเคต่อไปนะครับ
จ้า
เขาบอกว่า我画了白白的云โอเคถูกต้องต่อไปประโยคที่สาม我画了高高的山高高的山คือ ภูเขาสูงๆนะครับ โอเคต่อไปนะครับ我画了弯弯的河แปลว่าฉัน ถูกต้องนะครับถูกต้องโอเคประโยคที่ห้านะครับค่อนข้างยาวนิดหน่อย我画了红红的花和绿绿的草红แล้ว我画了红红的花和绿绿的草。红红的花和绿绿的草โอเคต่อไปนะครับประโยคต่อไป我画了胖胖的林兵胖胖的林兵ถูกต้อง胖胖的แปลว่าอ้วนๆนะครับประโยคสุดท้ายนะครับฮ่าฮ่า你们的画真漂亮อีกรอบนึง你们的画真漂亮真漂亮แปลว่าอะไรลูกสวยจริงๆนะครับทุกคนกลับไปที่บ้านนะครับเจอคุณแม่ก็บอกคุณแม่ว่าคุณแม่真漂亮คุณแม่สวยมากคุณแม่จะดีใจมากเลย真漂亮นะครับสวยมากถ้าใครแบบใครจะไปจีบผู้หญิงก็บอกได้นะ真漂亮真漂亮แต่ว่ายังจีบไม่ได้ใช่ไหมโอเคจำไว้นะสวยจริงๆพูดยังไงทุกคนบอก老师สวยจริงๆพูดยังไงใช่漂亮นะครับ漂亮แปลว่าสวยนะครับโอเคจำได้หรือยังทุกคนจำได้ทุกประโยคหรือยัง
เออมั้ง
โอเคต่อไปนะครับเมื่อกี้ใครคุยกันเราจำเลขที่ไว้
โอ้
老师ถ่ายรูปตอนนี้ส่งในกลุ่มไลน์นะตอนนี้ก็ส่ง อะไรนะ ใช่เราจะส่งในไลน์ตอนนี้เลย
ค่ะ ภาษาไทย
โอเคนะครับ ทุกคนเรามาเรียนต่อนะครับ อ่ะครูชื่อนะโมอ่ะเก่งมากเลยนี่ใครอ่ะอาทิตย์คน จะให้ผู้ปกครองรู้ไหม มาทำอะไรอ่ะทุกวัน พูดจาไม่มีมารยาท โอเคนะครับทุกคนถ้าเราให้คะแนนนะ